Corn Dog เกาหลี เกาหลีเรียก crispy hot dog เจ๋งมากออกมาเป็นแพ็คแพ็คเล็ก แยกเป็นชิ้นชิ้นชิ้นไป แกะออกมาแล้วดูดีใช้ได้ บอกว่าใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอุ่น 180 องศา 12-13 นาที ครบ 12 นาทีแล้วขอดูหน่อยที่เป็นไง รวมรวมรวมโอเคนะ ผิวก็สวยใช้ได้เลย มีตรงปลายที่มันดูเกรียมเกินไปนิดหน่อย แต่ดูดีเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไง ตามสูตรก็ต้องใส่ ketchup ด้วยหน่อยหนึ่งเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไง อร่อยใช้ได้เลย นี่ผ่านใช้ได้